แยกย้ายกันไปเติบโต คุณกับเขา สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ แบบ random เป็นการสุ่มนะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสกันเนาะย้ำมากๆเลยนะ เรามาเริ่มที่ลัคนาราศีก่อนนะคะ ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปในวันนี้นะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีชาวธาตุดินนะไพ่บุคคลขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ พลังงานหลักของชาวธาตุน้ำเอาว่าคุณก็เป็นชาวธาตุน้ำเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ แต่ตัวคุณเองเหมือนกับใส่ความเขาเรียกว่าใส่สติ <laughs> นะ ใส่สติให้กับความเป็นน้ำ หมายความว่าไงตัวคุณเองเป็นอยู่ในระหว่างใจแข็งนะคะ พยายามตั้งสตินะคะ อยู่กับความเป็นจริง สิ่งที่จับต้องได้นะคะ เอ่อ เป็นคนที่ไม่ได้หวานโรแมนติกแบบย้วยนะคะ แบบออกแนวก็มีความอบอุ่นนะคะ ดูแล take care ห่วงใยคนเป็น แต่ว่าไม่ได้ย้วย ไม่ได้อ่อนแอนะคะ ฝั่งคุณดูเป็นผู้ใหญ่นะ จากพลังงานนะคะ เอ่อ บางทีตัวคุณเองอาจจะเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะปิด ปิด ปิดกั้นตัวเองสักหน่อยนะคะ ปิดกั้นอะไรเช่น จริงๆคุณก็เป็นตามธาตุของคุณนะ คือน้ำ แต่ว่าพยายามแสดงออกว่าไม่ก็ได้นะ คือแบบไม่ ฉันไม่ใจอ่อนอะไรเงี้ย หรืออีกนัยยะหนึ่งคุณแสดงออกว่าใจอ่อนแต่จริงๆข้างในใจแข็งก็ได้เนาะ เออ บางทีมันก็อาจจะสลับกันได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำอาจจะอยู่ในระหว่างสองโมเมนต์เนาะนะคะ โมเมนต์หนึ่งก็เอ้ยแบบอบอุ่นอ่อนโยน มีความใจดีแต่ไม่ได้อ่อนแอนะคะ แต่อีกมุมนึงก็ออกแนวแบบมีความจริงจังขึงขัง เออนะ แบบมีการแบบใช้เหตุใช้ผลใช้ความคิดเป็นตัวของตัวเองสูงๆมากๆเลยอะไรเงี้ยนะนะคะ ส่วนฝั่งเขานะคะ เอาไม่แน่ใจว่าเขาเด็กกว่าคุณเยอะๆหรือเปล่าเนาะเนี่ยเนาะ คือเขาอาจจะรักต่างวัยหรือว่าเด็กกว่าคุณมากๆก็ได้นะนะคะ ฝั่งเขาออกแนวในบางเคสเนี่ยกำลังเหมือนกับเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ เช่น เอ่อ มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขานะคะ แล้วก็เลยแบบมีการ เอ่อ คุยกัน คุยเล่นกันนะคะ คุย เอ่อ หมาหยอกไก่ คุยอะไรดูไม่ได้ซีเรียสจริงจังมากอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าอยู่ในระหว่างการหลงไหลในการเรียนรู้อะไรบางอย่างใหม่ๆก็ได้นะ เช่น เอ่อ มันเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ที่แบบ โอ๊ย มันถูกจริตเขามากๆเลยก็เลยติด เออ นะคะ แบบเสพติดการเรียนรู้ตรงนั้นก็ได้นะคะ เออ บางคน อ่า ต้องบอกตรงๆ บางคนกำลังหัดฝึกหัดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับด้านเทาๆนะ เช่นอะไร เช่น ลองหัดสูบบุหรี่ดู ลองหัดดื่มเหล้าอะไรเงี้ย คือเป็น เป็น เป็นช่วงแรกๆที่เขากำลังจะเรียนรู้ในด้านเทาๆก็ได้เนาะ ผับ บ่อน บาร์ คาราโอเกะ นะคะ สีเทาๆอะไรบางอย่างนะ หรือไม่งั้นก็เนี่ยแหละ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยแหละนะคะ กำลัง กำลังหลงอ่านะคะกำลังหลงกำลังกำลังรู้สึกว่าติดเสพติดใครบางคนอยู่ในชีวิตก็ได้นะคะเนาะก็ลองดูซิว่าพลังงานหลักตรงไหมนะคะของคุณแล้วก็ของเขานะคะอ้อแต่ออมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าฝั่งเขาเนี่ยบางทีเป็นพลังงานในเชิงเขากำลังขุดเอาความสามารถพิเศษในตัวตนของเขาออกมานะคะกำลังเรียนรู้ว่าเฮ้ยเขามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะนะเรียนรู้ที่จะปรับบุคลิกตัวเองให้มีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมันเป็นพลังงาน Devil เนี่ยถ้ามันเป็นในด้านดีคือแบบความสามารถเฉพาะตัวที่เขามีนะคะอ๋อสิ่งที่จะทำให้เขาอะแบบมีเสน่ห์จัดๆเลยเขากำลังเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองใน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 ด้านเหล่านั้นก็ได้นะคะอ่ะตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อถ้าเกิดน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะทีนี้เรามาดูกันหน่อยสิว่าในช่วงระหว่างที่คุณกับเขาแยกย้ายกันไปเติบโตอ่ะคุณ vs เขาเป็นยังไงซึ่งออมสุ่มไพ่ไว้ให้แล้วนะคะคุณกับเขาเรามาเริ่มจากชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะช่วงที่แยกย้ายกันไปเติบโตอ่ะมาชาวธาตุน้ำเป็นยังไงโอ้โห Five of Swords ออมรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงเป็นคิงถือดาบนะคุณมีพลังงานในลักษณะของการตีตัวออกห่างหรืออยากเอาชนะเขาอะคืออยากเอาชนะตัวเองก็ได้นะคืออยู่ในระหว่างการเอาชนะตัวเองที่คุณนั้นเคยเป็นคนอ่อนโยนใจดีมีเมตตาชอบดูแล take care คนอื่นแต่คุณน่ะอยากจะเอาชนะใจตัวเองเพื่อให้ตัวเองนั้นเข้มแข็งก็ได้ไงเนี่ยเออเพื่อให้เพื่อให้ฉันเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นเพื่อให้ฉันแบบมีสติหรือเพื่อให้ฉันนั้นได้เป็นตัวของตัวเองไม่อ่อนแออะไรอย่างงี้ก็ได้ <laughs> ไม่อ่อนข้ออะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะเออเนี่ยอยู่ในระหว่างการเอาชนะหรือเอาชนะคนคนนี้ก็ได้อะนะเออฉันจะต้องเอาชนะเขานะคะฉันจะต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะอ่ะดูฝั่งเขาซิแล้วเขาล่ะช่วงที่แยกย้ายกันไปเติบโตเนี่ยเขาเป็นยังไงอ่ะ The Empress นะคะมีไพ่ชาวพฤษภขึ้นมาเพิ่มเขาเป็นยังไงหรอเอาไม่แน่ใจว่าเขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วหรือหรือยังนะ The Empress เนี่ยอืมเขาเป็นเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้เออเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกติดนะคะเป็นพ่อก็ได้นะคือมีลูกติดมาอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าเขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะคะแล้วก็อยู่ในระหว่างการแบบอยากมีลูกก็ได้นะคะในบางเคสเขาอยากตั้งครรภ์อยากมีลูกก็เลยต้องอ่ะไปหมกมุ่นเรื่องว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มีลูกผู้หญิงผู้ชายอย่างนี้ก็ได้เนาะในบางเคสนะฝั่งเขานะคะหรือเขากำลังตั้งครรภ์อยู่อยู่ในระหว่างการแบบเตรียมตัวมีบุตรมีลูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอออีก The Empress อีกนัยยะหนึ่งนะคะในช่วงที่แยกย้ายกันไปเติบโตนี้เขา เป็นเป็นคนที่ทำงานในตำแหน่งสูงๆก็ได้นะ เป็นเจ้านายนะคะ ที่มีผู้บังคับบัญชาติดตัวมีเลขงเลขาอะไรนะคะ หรือว่าเขาก็เหมือนกับอยู่ในระหว่างการ เอ่อเรียนรู้นะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่าง ในลักษณะของแบบสมมตินะ พืชพันธุ์ออร์แกนิก ปลูกผักอ่ะหรือว่าเอ่อทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรียนรู้ที่จะทำอะไรก็ตามที่ที่ที่เป็นสินค้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะ เป็นเป็นการเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กผู้หญิงของออร์แกนิก พืชสวนไร่นาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นออมว่า เขาอาจจะแบบมีคู่มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย The Empress นะคะ เขาก็อยู่สวยๆหล่อๆของเขาอ่ะ เออ น่าใช้คำนี้ อยู่สวยๆหล่อๆของเขานะคะ ชีวิตก็บางบางบางเคสอ้วนขึ้น ท้วมขึ้น อ่ะ ฝั่งคุณบ้าง ฝั่งชาวธาตุน้ำ สอง ไม้เท้า บางเคสตัวชาวธาตุน้ำคือคุณพยายามตีตัวออกห่างหรือว่าเอาชนะเขาแต่ก็ยังอยากอยากรู้เรื่องเขาก็ได้นะ เอออยากยิ่งก็ยังอยากส่องเนาะบางทีก็แบบดูไพ่ดูหมอเช็คไพ่นะคะเล่นเพียกได้เพียกการ์ดหรือว่าแบบอืมก็ยังส่องส่องเขาอยู่ก็ได้ยังอยากรู้อะออกแนวออกแนวอย่างที่บอกไงข้างนอกใจแข็งแต่ข้างในใจอ่อนก็ได้ไงก็มีแบบเหลียวหลังมองกลับมานะคะว่าแล้วเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดชาวธาตุน้ำปฏิเสธนะว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยหมอออมนั่นมันแปลว่าคุณกำลังโฟกัสที่อนาคตของคุณค่ะคุณอยากที่จะเอาชนะตัวคุณเองนะคะเพื่อให้คุณตั้งหลักได้อย่างแข็งแกร่งแล้วเพื่อที่คุณจะได้แบบวาดอนาคตวางแผนอนาคตอาจจะอยู่ในระหว่างการทำบัญชีรายรับรายจ่ายวางแผนอนาคตนะคะการที่คุณจะต่อยอดชีวิตให้มันให้มันมั่นคงเพิ่มขึ้นไปอีกก็ได้นะคะอ่ะแล้วเขาล่ะวายเออเขาก็จะออกแนวแบบอยู่ในช่วงออมมีความรู้สึกเขาอยู่ในช่วงการของของการแบบเหมือนเอาแต่ใจตัวเองกันเนาะเอาเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งแบบบางทีมันก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งออมว่านะเออบางทีก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบางทีก็เบื่อเหม็นเบื่อความรักนะคะหรือว่าในช่วงเวลาที่คุณกับเขาแยกย้ายกันไปเติบโตอ่ะเขารู้สึกเขายังไม่ค่อยพร้อมเรื่องความรักเลยคือเหตุที่เขาไม่พร้อมเรื่องความรักเพราะเขามีแฟนอยู่แล้วก็ได้เออหรือเขาติดพันอะไรเนี่ยนะติดพันอะไรบางอย่างนะคะคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าหรืออะไรก็ได้ไงนะเป็นพลังงานของคนที่ไม่พร้อมเรื่องความรักนะคะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเรื่องความรักยังไม่พร้อมจะเลือกใครนะหรือแบบค่อนข้างเอาเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งพอสมควรอ่ะแล้วคุณล่ะธาตุน้ำคุณเป็นยังไง เอ่อแปดไม้เท้าเหรอ ตัวคุณเองอยากคุยกับเขาปะเนี่ยชาวธาตุน้ำ คุณอยากรู้ข่าวของเขามากๆเลยปะเนี่ยอยากรู้ข่าวหรือคุณอยากคุยกับเขาอยากส่งข่าวหรือเปล่า นะฝั่งคุณนะคะถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแสดงว่าช่วงที่แยกย้ายกันไปเติบโตตัวคุณเองเนี่ยพยายามพัฒนาตัวเองอย่างมากเลยนะคะเรื่องงานเรื่องอนาคต ที่คุณวาดหวังไว้อะมันก็เป็นไปได้โดยที่ตัวคุณเองอาจจะแบบเฮ้ยอยากชวนเขาทำอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่นั่นแปลว่าแบบเป็นฝั่งของคุณแหละนะคะที่คุณจะเออไปพัฒนาตัวเองโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ทำไมออมมีความรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำเหมือนอยากพูดคุยอยากสื่อสารอยากส่งข่าวหรืออยากรู้ข่าวเขาเนอะ อ่ะแล้วเขาล่ะเป็นยังไงอีก Judgment เออเขาก็เหมือนคุณนั่นแหละ คุณกับเขาว่าความรู้สึกเชื่อมกันออมว่านะ เวลาชาวธาตุน้ำรู้สึกยังไงเขาก็มักจะรู้สึกคล้ายๆคุณ เวลาที่คุณรู้สึกอยากคุยกับเขาเขาก็จะรู้สึกเหมือนคุณ นะคะเวลาที่คุณแบบ อยากส่งข้อความหาอะไรเงี้ยหรืออะไรเขาก็จะ รู้สึกเหมือนกันนะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ Judgment ตัวเนี้ยมีไพ่ชาวพิจิกนะคะ Judgment ตัวนี้อาจจะขึ้นมาบอกว่า ฝั่งเขาเองกำลัง อยู่ในช่วงระหว่างการการการรู้ใจตัวเองก็ได้นะเนี่ย การเรียนรู้เกี่ยวกับความสามารถ หรือการรู้ใจตัวเองบางอย่าง เขาก็เลยยังไม่พร้อมเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะหรือว่าคนคนนี้เขาแบบมีขอโทษนะมีแฟนเก่าอะไรติดพันก็ได้เนาะเนี่ยเนาะ เออเนี่ยติดหนึบอยู่กับแฟนเก่าอยู่กับใครบางคน นะคะ เอ่อหรือไม่ก็คืออยู่เหมือนหรือว่าหรือว่าเขาอะรู้แล้วนะคะรู้แล้วว่า เฮ้ยเขา ต้องการอะไรก็ได้นะในบางเคสเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาต้องการอะไรมันอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้เอาฝั่งคุณล่ะชาวธาตุน้ำ เจ็ดถ้วยเอ๊ะ ชาวธาตุน้ำคุณเหมือนเริ่มต้นดีอะแต่ทำไมไปไปมาๆคุณแกว่งเนาะ คุณดูคิดอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะ แบบบางทีก็ฟุ้งๆนะคะ แบบมโนก็ได้นะแบบมโนคิดนั่นคิดนี่คิดฟุ้ง วุ่นวายมากมายหลายอย่างเลยเกี่ยวกับเขาก็ได้ อืมมันเลยเป็นไพ่ของความที่คุณอะ ถ้าไม่ใช่ข้างนอกดูแข็งแล้วข้างใน อ่อนเนี่ย ก็คือจะเป็นข้างในแข็งข้างนอกอ่อนแต่จากลักษณะเนี้ยเหมือนกับ คุณอาจจะดู <coughs> ดูเหมือน <coughs> อยากอยากเอาชนะเขาแต่จริงๆแล้วดูแบบ ยังคิดหลายอย่างอยู่เลยเนาะ บางทีก็คิดไปเองมโนอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะ นะคะกรณีชาวธาตุน้ำบอกว่าปฏิเสธออมอะว่าไม่ใช่แบบที่หมอออมอ่านนั่นแปลว่าคุณคิดแต่เรื่องโปรเจกต์อะ โปรเจกต์เต็มหัวไปหมดเลยที่แบบ เผลอๆชาวธาตุน้ำเวลาคุณมีแบบเรื่องงานเรื่องเงินการวางแผนอนาคตมีโปรเจกต์ เวลาคุณคิดมากอะไรในหัวอะไรเงี้ยคุณน่ะอยากคุยกับคนคนนี้ก็ได้นะเนี่ย เออ คือคนคนนี้เป็นพื้นที่ให้คุณได้แบบได้พูดนั่นพูดนี่ได้สาธยายได้คุยได้อะไรหรือเปล่าไงประเด็นนะ นะ <laughs> เออเอาไม่รู้สึกอย่างนั้นนะเออไม่งั้นคุณก็เนี่ยแหละค่ะวุ่นวายกับโปรเจกต์มากมายในหัวเยอะแยะอยากพัฒนาตัวเองจะหาอะไรมาต่อยอดชีวิตจะทำอะไรดี อย่างนี้ก็ได้นะเออแล้วเขาล่ะเอา คู่นี้นี่ <laughs> สิบเหรียญอ่ะ เขาทำเป็นยังไงบ้างช่วงแยกย้ายกันไปเติบโต เอเอาว่าเขาอาจจะกำลัง ในบางเคสนะคะเขาอะมีแฟนอยู่แล้วในบางเคสนะ เขามีแฟนมีคู่อยู่แล้วแต่เขาก็มีคนคุยด้วยซึ่งออมไม่มั่นใจว่าแฟนคนนั้นคือคุณหรือเปล่าเออ นะหรือเขาอะมีแฟนของเขาแล้วก็มีคนคุยอีก หรือคนคุยคนนี้คือคุณ <laughs> นึกออกไหม นะว่าไอ้ช่วงที่แยกย้ายกันไปเติบโตเขาอาจจะเนี่ยมีครอบครัวมีแฟน นะคะอยู่กับแฟนกับคนที่ติดพันกันเนี่ยไปไหนกันไม่ได้นะคะเป็นคนเก่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักยังไม่ได้พร้อมเลือกใคร ใหม่ๆที่จะเข้ามาแต่แค่คุยเล่นอะไรเงี้ยเขาโอเคก็ได้ไง อีกในยะหนึ่งเขาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ทำธุรกิจกงสีกำลังเรียนรู้นะคะที่จะสืบทอดสืบต่อนะคะกิจการเอ่อกำลังเรียนรู้การทำธุรกิจกิจการกับคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะมีความรัก เขาอาจจะคิดแต่เรื่องการการสร้างฐานะก็ได้ค่ะสิบเหรียญ ช่วงที่แยกย้ายกันไปเติบโตเนี่ยเขาอาจจะเอ๊ะฉันรู้แล้วเออว่าฉันเนี่ยจะหาเงินให้เยอะๆได้ยังไง นะคะหรือฉันรู้แล้วว่าการการมีครอบครัวที่ดีๆนะคะไม่ว่าจะคุณพ่อคุณแม่ญาติโกโหติกาหรือการมีแฟนที่ดีๆ เฮ้ยมันน่าจะดีสำหรับเขาก็ได้ นะแต่ดูความพร้อมยังไม่ได้มีสักเท่าไหร่นะเอาว่าฝั่งเขาอะ บางคนก็เป็นที่รักของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอ่ออยู่ในสังคมนะคะที่เขาอยู่แบบ มันเหมือนจะดีอะดีเรื่องเงินอะการลงทุนอะแต่เบื่อเซ็งอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะมันมีความ toxic อะไรบางอย่างอยู่ในชีวิตเขาเนี่ยแหละอ่ะฝั่งน้ำบ้างค่ะ เฮ้อชาวธาตุน้ำ คุณน่ะเหมือนกับผูกติดอยู่กับความคิด วนๆอะไรบางอย่างของคุณนะเนี่ย เช่น เอ่อ ตัวคุณเองยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ สมมุตินะ คือคุณพยายามใจแข็งนะ ออมรู้ พยายามตีตัวออกห่าง พยายามเอาชนะ แหละ แต่แบบมันไปไหนไม่ได้ มันก็วนอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ในบางเคสตัวคุณเองพยายามเอาตัวตีตัวออกห่างหรือว่าเอาชนะเขาแต่มันไปไหนไม่ได้ก็ได้นะ คือคุณอาจจะเนี่ยฉันพยายามใจแข็ง พยายามตั้งสติแต่มันไปไหนไม่ได้จริงๆ สาเหตุที่ไปไหนจากคนคนนี้ไม่ได้เพราะอะไรหนึ่ง บางทีมีอะไรโน่นนั่นนี่ก็อยากจะคุยกันหรือเปล่าอะหรือพวกหรือคุณยังรู้สึกต้องข้องเกี่ยวกับคนคนนี้ด้วยบางเรื่องบางราว การเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันไหมอะหรือนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานอะไรไหมอะไรเงี้ยที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยฉันไปไหนจากคนนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ไง <coughs> นะคะ อีกในแง่นึง ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่หมอออมหนูไม่ได้อะไรกับเขาแล้ว ผมไม่ได้อะไรกับเขาแล้ว คุณน่ะมัวแต่คิดโปรเจกต์อะไรมากมายก่ายกองแล้วก็คิดแล้วก็แบบ ติดข้อจำกัดก็ได้แล้วก็เลยไม่ได้ลงมือทำหรือเปล่าเนี่ยเออมัวแต่ดูฉันจะทำโปรเจกต์อะไรคิดวนไปเวียนมาวนไปเวียนมาเอาไงดีให้มีอนาคตเสร็จแล้วก็ได้แต่คิด <laughs> หรือ หรือคุณรู้คุณหรือหรือคุณรู้สึกว่ามันข้อจำกัดมันเยอะหมอออมอ่ะคุณก็รู้สึกว่าเอออยากจะทำอะไรตั้งหลายอย่างแต่ทำไม่ได้ก็ได้ไง <laughs> เอาดูฝั่งเขาบ้างสินะคะฝั่งเขา The Moon อ่ะก็เป็นไปได้ค่ะว่าเป็นไปได้ว่าเขายังยังอาจจะยังมีโมเมนต์ของการแบบคิดถึงคุณอยู่นะ คือมันก็ยังมีความภาวะพะวงกังวลนะคะ เกี่ยวกับคุณบางอย่างอยู่นะคะ เออนะ หรือว่าเขาค่อนข้างที่จะ คือในบางเคสชาวธาตุน้ำตัวคุณเองอะพยายามมีทิฏฐิมานะการเอาชนะ หรือบล็อกปิดกั้นปิดใจหรือแบบไม่เปิดใจให้เขาจนเขาอะเริ่มกังวลแล้วก็ได้เนาะนะในสถานการณ์เนี้ยเออเริ่มเริ่มรู้สึกกังวลแล้วเพราะว่าเขาก็อาจจะดูเอ้ยเขาก็ผูกพันกับคุณแหละอะสมมตินะก็ผูกพันแต่แบบพอคุณบล็อกปิดกั้นปิดใจนะคะไม่ไหวติงไม่หืออือนะคะอยากจะพูดก็ไม่พูดอยากสื่อสารอะไรก็ไม่ทำเขาก็เอ๊ะเริ่มใช้เซนส์ของตัวเองแล้วว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะตัวชาวธาตุน้ำเป็นอะไรหรือเปล่านะนะคะอีกในแง่หนึ่งเนาะออมว่าเป็นไปได้ถ้าเขาไม่ได้กังวลมัวแต่กังวลเรื่องคุณเนี่ยเขาก็กังวลเกี่ยวกับเนี่ยแหละเรื่องแฟนตัวจริงของเขานะคะกังวลกับการที่แบบไม่ได้มีคนคนเดียวอยู่ในชีวิตก็ได้นะคะกังวลอยู่แต่กับเรื่องแบบธุรกิจกงสีเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันอย่างที่บอกอ่ะเขาดูยังไม่ได้พร้อมเรื่องของความรักบางทีเขาอาจจะแบบมัวแต่ไปกังวลอยู่กับเรื่องเรื่องเงินเรื่องธุรกิจกงสีเรื่องการสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองก็ได้นะแต่ถามว่าเขารู้แล้วอย่างที่บอกอ่ะมันเหมือนกับเขารู้แล้วแหละแต่มันแค่เป็นความกังวลค่ะว่าเออแล้วฉันจะทำยังไงให้แบบมันมีเงินเยอะๆได้อย่างนั้นจริงๆนะคะก็เป็นไปได้เอาใบสุดท้ายของฝั่งชาวธาตุน้ำละโอ้ยสี่ไม้เท้า มันเหมือนสุดท้ายตัวชาวธาตุน้ำเองก็ ยังรู้สึกค่ะว่าคนคนนี้เป็น safe zone ให้กับคุณนะ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอาเขาออกจากหัวไม่ได้หรือยังคิดถึง หรือว่ายังไปไหนจากคนคนนี้ไม่ได้เพราะว่า สุดท้ายเขาก็เป็น safe zone ให้คุณได้นะคะการที่มีอะไรก็ได้คุยกับเขา มีโน่นนี่สัพเพเหระคุยกับเขา โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ มันเลยทำให้คุณกลายเป็นแบบ ผูกพันกับคนคนนี้ นะคะ อีกนัยยะหนึ่งถ้าชาวธาตุน้ำมีแฟนอยู่แล้วเนาะ สมมติคุณมีแฟนของคุณอยู่แล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไปไหนจากความสัมพันธ์ที่คุณมียังไม่ได้ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะคนนี้เป็นแฟนคุณก็ได้นะ คุณรู้สึกว่าการที่คุณแบบมีแฟนมีชีวิตคู่มีครอบครัวมีคู่หมั้นแล้ว มันทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณคงไปไหนไม่ได้แล้วแหละ ต้อง ต้องอยู่ตรงเนี้ย นะคะ อีกนัยยะชาวธาตุน้ำคุณต้องการคู่ชีวิต คุณต้องการคู่ครอง หรือคุณต้องการการประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงาน นะคะ ในธุรกิจกิจการส่วนตัว สุดท้ายปลายทางคือคุณต้องการสิ่งนั้น นะ ซึ่งคุณน่ะยังไม่เจอหรือยังไม่ได้ นะคะ ไม่ว่าจะยังไม่เจอหรือยังไม่ได้ในฝั่งคุณ หรือคุณคาดหวังกับคนคนนี้แล้วคุณไม่ได้ก็ได้ไง อืม อ้าวของเขาบ้างใบสุดท้ายเหมือนกันค่ะ Wheel of Fortune มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูและมีนขึ้นมาตรงนี้นะคะ คือ ทำไมออมมีความรู้สึกว่าเขายอมจำนนกับโชคชะตาแปลกๆนะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาแยกย้ายกันไปเติบโตแบบเอาเคสแรกก่อนนะ เงียบกริบนะ ฝั่งเขาอะ มันก็มีพลังงานในเชิงยังระลึกนึกถึงคุณแหละ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่ดีสำหรับเขามากๆ เคยเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกเคยเป็นแฟนหรืออะไรก็ได้นะ คือแต่เขากลับต้องยอมจำนนกับโชคชะตานะคะ เช่น เขาจำเป็นที่จะต้องละเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไปมุ่งมั่นกับการกับการสร้างเงินนะคะ หรือไปมุ่งมั่นกับครอบครัว ตัวเอง พ่อแม่อะไรเงี้ย นะคะ ไปมุ่งมั่นกับ กับการแบบที่เขาจะต้องไปเรียนรู้อะไรบางอย่างตรงนั้นหรือเปล่า เออ จากไพ่ของเขาเหมือนเป็นคนยอมจำนนกับโชคชะตามาเลยทำให้เขามีพลังงานในเชิงเบื่อเชิงเซ็งไง หรือแบบ ไม่พร้อมในเรื่องของความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเขาอะยังแอบใช้เซนส์หรือสัญชาตญาณของเขาอะในการจับผิดคุณอยู่ก็ได้นะคะ เออ อาจจะมีการเอ๊ะ คุณยังไงนะ อ่า แอบสำรวจตรวจตาแอบจับผิดคุณอยู่นะคะ ใช้เซนส์หรือว่าแบบยังแอบกังวลเรื่องของคุณอยู่ก็เป็นไปได้ นะ ตรวจสอบตรวจทานอะไรเงี้ยเนาะ เอาล่ะ ช่วงที่คุณกับเขาแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ จากพลังงานที่ออมเห็นนะ ตอนนี้คุณกับเขาดูยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดที่มีระหว่างกัน แอบยังมีความรู้สึกโหยหากันบ้างอยู่นะคะ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยอันที่จริงนะ ทั้งคู่มองไปทางเดียวกันก็คืออยากจะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ หรืออยากจะมีชีวิตที่มันมั่นคงนั่นแหละ แล้วมันทำไมเอามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาแอบรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อะจริงๆมันมันมั่นคงกันได้หรือเปล่านะคะ จริงๆแบบเป็นความมั่นคงให้กันและกันได้อะแต่ว่ามันยังไงอะมันแอบนอยกันเองไหมแอบระแวงกันเอง ไม่เปิดใจชอบเอาชนะกันเองหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์บางครั้งมันก็น่าเบื่อ มันก็น่าเซ็งนะคะ มีความไม่สบายใจเกิดขึ้น มีความนอยคิดมากเกิดขึ้นนะคะ เออโดยโดยที่ฝั่งเขาก็มีภาวะแบบ เออ ก็ในเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องหน้าที่ของโชคชะตาแล้วกันยอมจำนนกับชีวิตนะคะ เผื่อว่ามันจะมีอะไรที่ดีในอนาคตก็โอเคก็ค่อยว่ากันส่วนชาวธาตุน้ำก็คาดหวังแหละว่ามันจะมีอะไรที่มันดีๆใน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 ชีวิตที่มันจะจะมั่นคงแหละนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเติบโตกันได้เมื่อไหร่คู่นี้ถามว่ามีโอกาสกลับมาหากันไหมเนี่ย มีแต่ว่าต้องบอกตรงๆนะคะ การกลับมาต้องละทิ้งเขาเรียกว่าอะไรอะอีโก้ทิฏฐิมานะให้ได้นะคะ ต้องละทิ้งความไม่ไว้ใจกันหรือความกังวลอะไรมากมากๆได้ให้ได้อะนะแล้วเผลอๆนะคะ การที่แบบมี choice มี option มีตัวเลือกทางเลือกนะคะการแบบเขาเรียกว่าการการการไม่ได้จริงจังต่อกันมากพอเออใช้คำนี้นะมันจะเป็นตัวที่ทำให้ออมมองว่าการลงเอยมันจะไม่สวยเออนะคะ ความสัมพันธ์จะไม่ดีไม่ราบรื่น แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่ต้องละทิ้งหรือเปลี่ยนแปลงนะในจุดที่ออมบอกนะคะเอออ่ะนะคะ ทีนี้ออมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ เราจะมีการจุดเทียนมหาเสน่ห์เรียกจิตนะคะ ก็จะคล้ายๆเทียนอินคู่แหละ แต่ว่าเป็นตัวใหม่เลยที่อาจารย์เขียนนะคะจากตำราศาสตร์ล้านนาโบราณนะคะเอ่อช่วยเสริมเสน่ห์เมตตาให้เป็นที่รักใคร่ของบุคคลทั้งหลายนะคะ ช่วยเรียกจิตคนที่เรารักให้มารักเรานะคะ ช่วยปรับพลังงานคู่รักที่ห่างเหินกันให้กลับมารักกัน โดยที่เป็นสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง แต่ผลลัพธ์ก็เลยได้ไม่เกินกรรมนะคะ ไม่เกินกรรมของตัวคุณ ไม่เกินกรรมของเอ่อระหว่างกันอะไรเงี้ย สามารถจุดได้แบบคนโสดและจุดได้แบบคู่รักเลยนะคะ สองสองสอง เหมือนเดิม อาจารย์จุดให้เหมือนเดิม รายละเอียดใต้คลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ สนใจจุดก็ติดต่อหลังบ้านล่วงหน้าเข้ามาละกันนะคะ วันนี้ออมก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้มาติดตามต่อ อี พี ต่อๆไปแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย